And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกท่านครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ BCL กันต่อนะครับสำหรับซีซั่นที่ 127 ซีซั่นฟรีสไตล์ไม่มีจำกัดเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมเลยนะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศเรามาดูสายล่างอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างคุณทาโร่แชมป์2สมัยนะครับพบกับคุณเบสนะครับผู้ท้าชิงนะฮะใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณกี้นะครับผมไปดูกันเลย
สวัสดีครับเบสเมดเฟนคลับนะครับฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับทาโร่ KOG นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานการแข่งใน BCL ของทั้ง 2 ท่านนะครับฝั่งของคุณเบสเนี่ยก่อนหน้านี้ลงแข่งมา 1 ครั้งนะครับไปถึงรอบ 8 ทีมส่วนครั้งที่ 2 ครั้งนี้นะครับมาถึงรอบรองเลยนะครับส่วนฝั่งของคุณทาโร่นะครับลงแข่งมา 8 ครั้งได้แชมป์ไป 2 เลยนะครับรองแชมป์ 1 อันดับที่ 3 1 นะครับ line up ฝั่งของคุณเบสนะครับใช้ 4-1-2-3 กับสไตล์ quick counter ครับผู้รักษาประตูเป็นตีโบกูตัวคู่เซนเตอร์ฟรานซ์เบคแคนบาวเออร์นะครับยืนคู่กับอเลสซานโดบาสโตนีแบ็กซ้ายเตโอเอเนเดสครับแบ็กขวายูชิคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยตัวรุก 2 คนนะครับโยฮันครัฟกับเควินเดบอยปีกด้านซ้ายดูซานทาดิสด้านขวาซาดิโอมาเน่ครับหน้าเป้าใช้เป็นไอ้แมลงสาบดิดิเย่ด็อกบานะครับส่วนฝั่งของคุณทาโร่นะครับใช้ 4-3-3 กับสไตล์ long ball counter ครับไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับสไตล์นี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอลิซอนเบเกอร์ครับคู่เซนเตอร์เป็นอเลสซานโดเนสตากับมาร์คินยอสครับแบ็กซ้ายแอนดูโรเบสันแบ็กขวาอัสลาฟฮาคิมีมิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโลครับตัวกลาง 2 คนใช้เป็นโยชัวคิมิกนะยืนฝั่งขวานะครับด้านซ้ายเป็นนิโคโลบาเรล่า3ประสานหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับหน้าต่ำ2คนเนมากับเลโอเนลเมสซี่ครับหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับรอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียวตัดสินรู้เรื่องนะครับตั้งเวลาในเกม 8 นาทีนะครับถ้า 90 นาทีเสมอกันต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวล
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ลูกจุดโทษ นะครับผมเอาละครับซีซั่นนี้เราจะได้เห็นผู้เข้าแข่งขันเนี่ยใช้ฝีมือแล้วก็ใช้นักเตะที่ตัวเองมีได้อย่างเต็มที่นะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งคุณเบสเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีเขียวนะครับเป็นโมเดลของสโมสรออสติน GB นะครับเป็นสโมสรในอเมริกันลีกนะครับส่วนฝั่งของคุณทาโร่บุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดเสื้อขาวกางเกงแดงนะครับโมเดลของทีมชาติปารากวัยนะครับ เป็นลูกทุ่มของคุณเบสแต่ว่าเสียจังหวะลูกนี้ทาดิสเก็บได้แล้วเปิดเลยโคเข้าไปเลยแมลงสาบที่ราบสูงครับ1-0บอลกระดอนกระดอนเข้าเท้าซ้ายของทาดิสนะครับเปิดด้วยทาดิสโขกด้วยด็อกบาร์แบบนี้นะครับเปิดมงเกมมิ่ง 1-0 ครับผมฝั่งของคุณเบสผู้ท้าชิงขึ้นนำไปก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่ 3 นะครับ gameplay แรกของนัดนี้เลยนะครับจังหวะของคุณทาโร่กดบ้างครับเอ็มบัปเป้ stunning shot จากนอกกรอบเขตโทษแต่ว่าบอลมันบดๆนะครับเข้ามือของกูตัว ชุดพุทาดิสมงเช็ดมาเดบอยป้ายที่คลัฟเบิลมาที่ด็อกบาร์ออกขวาที่มาเน่มาเน่มาดวลกับล็อบโบมาเน่ผ่านโรเบอร์สันได้ครับโรเบอร์สันหลุดไปแล้วมาเน่ก็ต้องเปิดที่ครับเตะอัดมาคินยอเสียสละตัวเองครับระเบิดตัวเองบล็อกลูกนี้อ้าวแต่จังหวะสุดท้ายบอล ฉลับโดนมาเน่ออกไปนะครับไม่ได้เตะมุมนะเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับถือว่าจุกแต่ว่าคุ้มค่าครับมาคินยอสคุณทาโร่เนี่ยได้แชมป์มา2สมัยนะครับเป็นแชมป์ใน eFootball เนี่ยแหละครับ eFootball 2022 กับ 2023 นะครับซีซั่น108 เป็นซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับกับซีซั่น ที่ 119 นะครับเป็นซีซั่นฟรีสไตล์แบบนี้เลยครับก็ถือว่าเป็นแชมป์ใหม่ในภาค eFootball นะครับไม่ใช่แชมป์เก่าจาก PES นะครับส่วนฝั่งของคุณเบสเนี่ยคือลงแข่งมาซีซั่นที่ 119 นะครับก็เป็นซีซั่นฟรีสไตล์ใน eFootball เหมือนกันนะครับ แมตช์นี้วันนี้ก็มาเจอกันในซีซั่นฟรีสไตล์นะครับ เป็นจังหวะบอลของคุณทาโร่บ้างครับคิมมิกขวาขยับไปแล้วครับเมสซี่แต่ว่ายังเลือกชะลออยู่ครับแล้วไหลช่องนี้ให้เนย์มาร์ดีกว่าข้างในมีเป้ครับเป้ยิงตามน้ำลูกนี้โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ เสียดายเลยครับคุณทาโร่สวนกลับมาจังหวะนี้นะครับ เนี่ยทางขวามีเมสซี่นะครับทางซ้ายมีเนย์มาร์ครับเลือกมาที่เนย์มาร์แล้วจ่ายไหลให้กับเอ็มบัปเป้ยิงจังหวะเดียวตามน้ำไปนะครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบสามประสานจากเปเชนะครับทีม play style ของคุณทาโร่นี่จะเป็น long ball counter นะครับซึ่งเป็นการสวนกลับด้วยบอลยาวแต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้ใช้จังหวะบอลยาวเท่าไหร่แหละครับเพราะว่าบางท่านก็เลือกใช้สไตล์นั้นๆโดยจะเอาการเคลื่อนที่หลักๆของนักเตะในสนามมากกว่าที่จะไปเอาจุดเด่นอย่างเช่นการบอลโยนบอลยาวแบบนี้เดี๋ยวต้องดูคุณทาโร่เล่นครับจะเล่นเป็นยังไงทาดิสจะพยายามไปให้ได้แต่ไปได้ด้วยเปิดบอลเด็กโคกอีกทีนึงมา ระวังด้วยครับผมเอาทาดิสมายืนซ้ายแบบนี้ด็อกบายืนตรงกลางก็คงต้องเล่นเปิดมงเลยครับตรงตัวของอลิซอนนะครับแล้วได้บุกต่อเนื่องครับมาแน่กดลูกนี้ติดมือหรือเปล่า <laughs> ของโรเบิร์ตสันนะครับแหมพอได้บุกแล้วบุกดุดันเหมือนกันนะครับคุณเบส เอาละครับฝั่งของคุณทาโร่จะได้ส่วนบ้างครับมาทางซ้ายที่เนมาครับมีเสื้อเขียวประคองอยู่3คนครับเปิดหรือเปล่าเปิดตุ้มตุ้มเข้าไปจุกๆก็เตะอัดฟาบินโญไปเอาลูกเตะมุมครับ มาถึงตรงนี้ก็เริ่มจะดุเดือดขึ้นแล้วนะครับเป็นลูกเตะมุมฝั่งนี้ใช้เป็นเท้าขวาดีกว่า เปลี่ยนจากเมสซี่เป็นเนย์มาร์ครับ เท้าขวา ปาดไปโค้งๆเปิดโค้งๆไปเป้าหมายอยู่ที่เสาสองไม่ได้ครับเคลียร์มาก่อนครับฝั่งของเบสบอลเข้าทางด็อกบาร์ด้วยด็อกบาร์ตวัดไปหาเดบอยเดบอยจับบอลนิดนึงนิดนึงช้าไปนิดนึงแต่ก็ยังไปต่อได้ครับเดบอยให้ที่มาเน่มาเน่คืนเดบอยเดบอยฝืนยังไปต่อได้ครับเดบอยเดบอยกินเหลี่ยมไป เอาขโมยคืนมาได้อีกด้วยเดบอยเอาไงดีเปิดสิครับรออะไรมาแน่ขึ้นของลูกนี้บอลตกพื้นต้องเคลียร์มาก่อนครับ ต้องระวังด้วยนะครับลูกเปิดมงเอ็นองเดสปั๊มลูกนี้กับเมสซี่บอลเป็นของเมสซี่นะครับเมสซี่มีเอ็มบัปเป้ประคองไปแล้วละไหลแทงทะลุช่องโอ้โหวิ่งฉลาดด้วยครับฝั่งของคุณเบสวิ่งประกบซ้ายขวาเลยนะครับคุณเบสเน้นขึ้นที่ทาดิสนะครับแน่นอนฮะตามแท็กติกเลยนะครับฝั่งของคุณทาโร่มาทางขวาครับฮาคิมี่เข้าในดีกว่าคิมมิกเบิร์นมาบาเลล่าข้างในมีเนมาให้เอ็มบัปเป้โยกโยกมันไม่มีมุมยิงย้อนมาที่บาเลล่าคืนเอ็มบัปเป้ เรียบร้อยสิครับธงไม่ขึ้นครับ เอาละครับตีเสมอได้แล้วครับคุณทาโร่จากคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยจังหวะนี้จะยิงแต่ไม่ยิงนะครับแหมประคองอยู่นะครับคุณเบสน่าจะกด match up อยู่นะครับมือไขว้หลังเลยยิงจังหวะแรกน่าจะติดบล็อกนะครับคุณทาโร่เลยย้อนมาที่บาเรล่าก่อนนะครับพอเซตใหม่เบิ้ลไปทีหนึ่งเอามีพื้นที่เลยครับเอ็มบัปเป้1-1ครับเริ่มเปิดมากขึ้นนะครับเกมเริ่มแรกกันแล้วนะครับคิมมิกเอาบอลขึ้นมาได้ครับคุณทาโร่มาที่เนมาโอ้ย turn ใส่คิมมิกฝั่งนี้ก็มีคิมมิกฝั่งนี้จะยืนเป็นแบ็คขวานะครับส่วนคิมมิกของคุณทาโร่เนี่ยยืนเป็นกองกลางนะครับคิมมิกย้อนมาที่ฮาคิมิเบิ้ลให้ที่เมสซี่ถึงด้วยครับคิมมิกไปแล้วไหลมาคิมมิกแล้วมีบัสโตนี่นะครับ มาประคองจังหวะเตะอัดซะเลยบอลกระชอกครับออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูของคุณเบสครับครึ่งแรกเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ เสมอกัน 1-1 นะฮะ รูปเกมยังเปิดแลกกันอยู่นะครับตอนนี้จุดพลุยาวๆครับ ล็อกบาร์ขึ้นกับมาร์กินยอสเป็นบอลของคุณทาโร่ครับไปที่เนมาย้อนมาที่บาเรล่ายัดไปข้างในครับเอ็มบัปเป้ให้ที่เมสซี่เมสซี่คืนเป้เป้หมุนมาเข้าซ้ายล็อก fake shot แล้วล็อกอีกทีนึงมาเอาละบอลเข้าทางยังไงเคลียร์มาก่อนมาเคลียร์ไปไกลๆก่อนมาเกือบไปครับเกือบจะได้โอกาสยิงนะครับเอ็มบัปเป้ยังได้บุกต่อครับคุณทาโร่ออกมาทางขวาครับฮาคิมี่เบิ้ล one two กับเมสซี่ก็ โดนจับฟาวนะครับฟาวไว้ก่อนหน้านี้แล้วโอ้โหแล้วเป็นฟรีคิกระยะนี้ แล้วฝั่งคุณทาโร่มีเมสซี่เท้าซ้ายด้วยนะครับ ตั้งเป็นเนมาไว้เป็นใครก็คงต้องเปลี่ยนเป็นเมสซี่เลยครับมุมนี้ กำแพง4คนนะครับ มุมนี้วิธีนี้ลีโอเนลเมสซี่โอ้ยชนเสาเหลี่ยมนอกโอ้โห วิ่งไปถึงบอลแล้วนะครับฝั่งของกูตัวแต่ว่า <laughs> ได้แค่มองครับแต่บอลไม่
Two added minutes has been indicated.
เข้ากรอบครับเอาเนมาโยกลูกนี้ fake shot อีกทีนึงด้วยความคล่องแคล่วไม่ได้ทด2นาทีครับจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับช็อตนี้จังหวะ counter attack ของคุณเบสยัดไปที่ด็อกบาร์ออกซ้ายที่ทาดิสแต่งนิดนึงให้เดอะบอยเปิดเข้าไปเตะอัดคิมมิกอาจารย์ไม่ให้เตะมุมเลยนะครับถือว่าทดมาเยอะแล้วนะครับจบครึ่งแรกไปนะครับฝั่งของคุณเบสขึ้นนำก่อนนะครับจากดีเอด็อกบาร์ตั้งแต่ต้นเกม play แรกเลยนะครับส่วนคุณทาโร่ก็มาตีเสมอได้นะครับผมจาก ใครนะ
Hello everybody and a quick announcement now.
คิเลียนเอ็มบัป เป้ใช่ไหม
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
จบ ครึ่งแรกนะครับก็เสมอกันไป 1-1นะ ครับ
Thank you for your cooperation.
รูปเกมโอกาสการทำประตูแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ยังสูสีกันนะครับนี่ไม่ได้เกรงกลัวเลยว่าคุณทาโร่มีดีกรีเป็นแชมป์เก่า2สมัยนะครับผมนี่สู้มันก็สู้แบบนี้นะครับรอบตัดเชือกแล้วนะฮะมีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดนะครับเล่นตามแท็กติกของตัวเองให้ถนัดมากที่สุดครับเคลียร์แล้วนะครับครึ่งหลังเมสซี่ไหลเอ็มบัปเป้เอาสิครับเอาคืนได้จากจังหวะเคลียร์เหมือนกันโอ้ ลูกแรกคุณเบสได้ประตูจากจังหวะเริ่มเกมนี่แหละครับนาทีที่3นะครับในครึ่งแรกพอครึ่งหลังคุณทาโร่ก็เอาคืนบ้างนะครับจากจังหวะเคลียร์จากคิเลียนเอ็มบัปเป้กลับกลายเป็นฝั่งขึ้นนำบ้างนะครับ2-1นะครับ จากประธานเป้ทั้ง2ลูกนะครับจังหวะเคลียร์มาจะไหลให้กับด็อกบาร์โดนทำลายแล้วนะครับจังหวะเคลียร์โอ้ยเสียบ ตัวลอยเลยครับอาจารย์เป่า ฟาวหรือเป่าออกเนี่ย อ้าวเป็นลูกทุ่มนะครับไม่ได้ฟาวนะครับเป็นลูกทุ่มแทน <laughs> เตโอทุ่มมาที่มาเน่พลิกจับบอลลงสวยครับแล้วผ่านเนสต้าไปได้สวยงามครับมาเน่เปิดสิครับแล้วบาร์ยอสเคลียร์มาก่อนครับบอลไม่ถึงด็อกบาไม่ถึงยอนครับนะครับแล้วคุณทาโร่จะได้สวนหรือเปล่าเนมาย้อนฝากไว้ที่โรเบอร์สันแล้ว 1-2 แบบนี้ก็เสร็จสิครับข้างหน้ามีบัสโตนี่คนเดียวครับเนมาจะโยกเข้าในเปล่าเน มารอจังหวะเนมาโอ้ยเหมือนจะกดไม่ติดหรือยังไงครับจะ double touch หรือจะ turn หรือจะ flip flap ยังไงโอ้เสียจังหวะไปนะครับทาดิสยัดมา เฮ้ยทาดิสไปเล่นขวานะครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับด็อกบายิงยัดไปเลยแล้วบอลกระชอกออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับ โอ้คุณเบสเปลี่ยนทาดิสไปเล่นปีกขวานะครับแล้วก็เอามาเน่มาเล่นปีกซ้ายสลับปีกนะครับโอ้แบบนี้จะเน้นตัดเข้ามายิงหรือเปล่าเปลี่ยนแท็กติกหรือเปล่าครับเปิดด้วยซ้ายครับทาดิสเปิดเข้ามาแล้วชกออกมาก่อนครับ อาริซอนบอลเข้าทางคิมมิกป้ายมาที่ฟาบินโยยิงลูกนี้โอ้ยติดป้ายมือของอาริซอนบอกผมรู้ดีพี่จะยิงแบบนี้ <laughs> โอ้หมอปลายิงครับพี่หมีเซฟ ไปลูกเตะมุมของคุณเบสครับเท้าซ้ายของทาดิสเปิดลูกนี้เอาโคกลงพื้นแล้วมาเกือบจะได้ครับมาผมดูภาพนึกว่าเนมาจะโคกได้แต่ว่าด็อกบาโฉบมาจากไหนไม่รู้ครับยังได้บุกต่อครับช็อตนี้ไม่ถึงทาดิสนะครับบอลไม่ล้ำหน้าครับแต่ว่าคุณทาโร่เอาบอลคืนมาได้ครับบอลอยู่ที่เนมาเนมายัดไปข้างหน้าครับเอ็มบัปเป้หมุนไปแล้วครับข้างในวิ่งฉีกไปคิมมิก มีอ้าวบอลหลุดทางบาสโตนี่ยิงลูกนี้ครับคิม
The attendance for this match was 71,898.
มิก ติดเซฟกูตัวโอ้ได้หาแวบเลยนะครับบอลหลุดเท้า บาสโตนี่โอกาสทองของคุณทาโร่จบไม่ได้นะครับโยชูคิมิกเอาละครับเป็นลูกเตะมุมแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีอันเป็นสมควรแล้วที่จะหยุดเกมบ้างนะครับกองทัพตัวสำรองจะลงมาครับซอนฮึงมินลาฟาเอลเลอาโมฮัมเหม็ดซาร่าครับสามประสานหน้า ตัวสำรองทีเด็ดของคุณทาโร่ครับ เลอานี่ก็ super sub มีนะฮะ ใส่ให้เต็ม steam เลยครับไม่มีจำกัดเงื่อนไขใดๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปดูว่าฟอร์มชีวิตจริงจะเป็นฟอร์ม C ฟอร์ม D Dog ฟอร์ม E นะครับ คือแข่ง BCL นี่คือฟิตทุกคนอยู่แล้วนะครับตั้งค่า Excellent ความฟิตทุกคนอยู่แล้วนะครับให้มันเท่าเทียมกันไปเลยนะฮะหัวเขียวปังทุกตัวอยู่แล้ว ครับ
Substitution on the field.
มาดูจังหวะช็อตเตะมุมของคุณทาโร่ครับฝั่งนี้เป็นเท้าซ้ายของแอนดรูเบอร์สันเพราะว่าเมสซี่ออกไปแล้วนะครับ
Number 20, Dusan
เล่นสั้นๆครับคาซิมิโร่ยัดเข้าไปข้างในไม่ถึงเลอาครับบัสตูนี่ดักได้แล้วบอลมาถึงเออร์ลิงฮาแลนด์นี่
Number 17, Number 8,
super sub ฝั่งของคุณเบสก็มีเหมือนกันครับฮาแลนด์ให้เคียซ่าไหลช่องนี้กิสมันอ้าวบอลหลุดไปสิครับรออะไรสิครับอองตวน
Number 10, Number 19.
โน่จับบอลยาวนิดหนึ่งจิ้มลูกนี้ ติดเซฟอาริซอนเบเกอร์อุ้ย
Coming on the field, number 18,
อาจจะกดยิงไปแล้วแต่ว่าเป็นจังหวะที่กำลังครองบอลและบอลอยู่ไกลเท้านะครับก็เลยเสียจังหวะช้าไปนิดนึงนะครับ
Federico Chiesa. Number
โอ้แล้วสุดท้ายเซฟได้ครับยังได้บุกต่อครับคุณเบสตามหลังอยู่1ลูกนะครับลาฟาเอลเลเอาให้ที่กาก้าให้ที่ฮาแลนด์ไม่ถึงมีกาก้าลงมาด้วยนะครับเอาดักได้สวยแต่บอลฉลอกคืออะไรกระชอกไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วเอาได้ดักได้ดีครับแม่เข้าทางฮาแลนด์โอ้ไม่ได้ super save จากอลิสันเบเกอร์อีกแล้วครับโอ้ไม่ได้ครับแม่แต่ดักบอลได้ดีมากนะครับคุณเบสยังจบไม่ได้ยังจบเพิ่มไม่ได้นะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ กาก้าให้ขวาเอาถึงเคซ่าด้วยกิสมันให้เคียซ่าโอ้โหย้อนหลัง <laughs> เลยไปนิดนึงครับวิ่งตามบอลไปเสียจังหวะไปเลยนะครับคุณเบสนี่ก็อ่านใจคุณทาโร่ออกนะฮะดัก match up ได้หลายจังหวะแล้วนะครับเหลือเวลาประมาณ 17-18 นาทีนะครับเป็นจังหวะลูกเตะมุมของคุณเบสครับใช้เป็นเท้าซ้ายของเตโอเอนองเดสครับ เปิดของโค้งแล้วกาก้าของลูกนี้ยังติดเซฟพี่หมีโอ้โห super save ช่วยคุณทาโร่ได้หลายจังหวะแล้วนะครับ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สลับฝั่งมาฝั่งนี้บ้างฮะ ฝั่งนี้ใช้เป็นเท้าขวาของคิมมิกครับคิมมิกปาดเข้าไปข้างในแล้วฮาแลนด์เอ้าเซฟมาจากปากประตูแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งไม่เหลือโอ้โห โอ้เซฟเหลือเชื่อหลายจังหวะนะครับอลิสันเบเกอร์แต่ว่าลูกนี้ไม่ไหวครับลูกซ้ำดาบ2ของเฟเดริโกเคียซ่า น่าจะเข้าตั้งแต่ลูกโขกของฮาแลนด์แล้วนะครับไม่รู้ว่าติดเซฟหรือติดตัวเฝ้าเสานะครับนั่น แต่บอลกระชอกไปเข้าทาง เคียซ่าครับเอาละครับ กลับมาเท่ากันที่2-2ครับคู่นี้ทำไปทำมาสูสีมากๆนะครับกลับมาเท่ากันแล้วตอนนี้เหลือ15นาทีครับโอกาสบุกของคุณทาโร่ครับซอนมินให้ที่โรเบอร์สันโยกเข้าในดีกว่าคาฮานุกูให้โทนี่โครสยัดมาที่ซาร่าเข้าซ้ายโอ้โหเล็งแล้วนะครับตั้งป้อมเล็งแล้วแต่ว่าเตโอบล็อกได้แล้วจะสวนทันทีครับฮาแลนด์ย้อนมาที่กาก้าขวาสุดนุ่นมีซ้ายสุดก็ขยับแล้วกาก้าไปเองอย่างพิ้วเลยโอ้โหไม่ผ่านพี่เกษมแม่อย่างพิ้วเลยครับกาก้าเปลี่ยนจากรับเป็นลุกนะครับคุณทาโร่บอลอยู่ที่ซอนปาดเข้ามาข้างในคานุกูตั้งป้อมไหลช่องนี้เลยเอาไม่ถึงบาสโตนี่เคียงมาก่อนยาวๆครับเป้าหมายที่ฮาแลนด์ย้อนมากาก้าเบิ้ลสวยงามมากครับไปแล้วเคียซ่าแบ็คไม่อยู่นะครับข้างในมีฮาแลนด์เฟริโกเคียซ่ารอฮาแลนด์แล้วเปิดลูกเดียวฮาแลนด์ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ลุ้นทำประตูได้ดีนะครับแหมโฉบไปใกล้ใกล้เสาแรกเกินไปนะครับเลยเหลี่ยมโขกเข้าไปข้างในเนี่ยมีไม่มากพอนะครับ ถ้าเสมอนี่คือต่อเวลาพิเศษนะครับคู่นี้ไม่มีเย้าเยือนนะครับบอลเป็นของคุณเบสได้บุกครับฮาแลนด์โดนคาเซมิโร่ครับทำลายจังหวะคาฮานุกูโทนี่โคสเบิร์นไปข้างหน้าครับซาร่าให้ที่ลาเฟลเอาจับบอลไม่อยู่ไม่รู้เป็นอะไร เป็นใครก็คงหงุดหงิด บอลไปถึงเคียซ่าครับทางขวาแล้วหักมาข้างในคิมมิกเบิร์นอีกทีหนึ่งกาก้าเบิร์นต่ออีกทีฮาแลนด์รอจังหวะพลิกแต่ว่าเนสต้าแทกฮาแลนด์คว่ำไปจานไม่ว่าอะไรครับคุณทาโร่จะสวนทันทีตอนนี้กำลังจะครบ90นาทีนะครับคาวนิกูยัดไปที่ซาร่าย้อนมาที่คาวนิกูซ้ายสุดครับซอนฮิมินแตะเข้าในซอนจี้เข้าในซอนไหลที่เลเอาโลกแล้วยิงลูกนี้โลกทั้งใบให้นายคนเดียวโอ้โห super sub ของลาเฟลเลเอา โอ้แล้วมายิงในช่วงนาทีบาปครับต้องชมตั้งแต่ซอนมินครับโยกตัดเข้าในนะครับแล้วโอ้โหเหมือนมีจะโยกสับหลอกฟาบินโยนิดนึงด้วยนะครับก่อนที่จะแตะเหลี่ยมเข้าขวาแล้วกดลูกนี้3-2ครับคุณทาโร่จากลาฟาเอลเลอาครับเลอามี super sub นะครับจังหวะเขี่ยของคุณเบสไม่ได้ครับ แล้วหมดไปแล้ว2นาทีฮะทด3นาทีแล้วเป็นเพบุกของคุณทาโร่ด้วยซอนมินไปทางด้านซ้ายครับคาเนกูข้างในมีเลอารออยู่ครับล็อกหลบแล้วเปิดขวาดีกว่าอุ้ยเอาแล้วเคลียร์มาเข้าทางซอน double touch ก่อนแล้วก่อนยิงซาร่าเอาอีกลูกเด้ไม่ได้ขอเซฟหน่อยกูตัวโอ้โหแล้วบอลยังไม่ออกเลยฮะจานเป่าจบเลย ว่ามากินกันในช่วงท้ายเกมนะครับเนสต้าหัวเกียร์นะเคยเห็นหรือเปล่า <laughs> เนสต้าไป skinhead มานะ โอ้โห 48 ต่อ 52% นะครับ ฝั่งของคุณเบสมีโอกาสยิงมากกว่านะ ยิงไป 12 ครั้งเลยนะครับ เข้ากรอบ 10 ติดเซฟ อลิซอนไป 6 เซฟนะครับ ส่วนคุณทาโร่ก็โอ้มาได้ประตูชี้ขาดในช่วงนาทีบาปจากลาเฟเอลลาเอานะครับ ชนะไป 3-2 นะครับ คุณทาโร่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ไปชิงกับคุณกี้นะครับลุ้นแชมป์สมัยที่ 3 นะครับผม ซีซั่นนี้อย่างที่บอกนะครับ ใครถนัดแท็กติกสไตล์แบบไหนนักเตะแบบไหนจัดเต็มมาครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับ บทสรุปของซีซั่น127 นะครับฟรีสไตล์ไม่มีจำกัดเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับ ใครจะคว้าแชมป์นะฮะมาจากคลับเดียวกันอีกแล้วเจอกันเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ